ภาพของการใส่บาตรพระสงฆ์โดยไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นวัดใดหรือรูปใดเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ในภาพที่เห็นเป็นวัดพุคารัตนารามนะคะ วัดเขาจระเข้ติดกิจนิมนต์งานขาวดำนะคะ ในภาพพระคุณเจ้านะคะ วัดพุคารัตนารามกำลังเดินทางนะมุ่งหน้านะ มาสู่หน้าโรงงานนะคะใบเสมาลูกนิมิตสบู่เบญจกาย เพ็ญนภาพระเครื่องนะคะ โยมเพนก็อธิษฐานจิตนะคะรอพระคุณเจ้านะคะ มุ่งหน้ามาถึงหน้าโรงงานนะคะ ในภาพที่เห็นก็กำลังมุ่งหน้ามานะคะ ที่หน้าโรงงานนะคะใบเสมาลูกนิมิตสบู่เบญจกายเพ็ญนภาพระเครื่องค่ะ ตอนนี้พระคุณเจ้าจากวัดภูคารัตนาราม เดินทางมาถึงหน้าโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ พระคุณเจ้า ยืนนะคะ ให้โยมเพนได้ถ่ายรูปนะคะ ให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากันนะคะ ในภาพนะพระคุณเจ้า รับถวายทานจากโยมเพนเรียบร้อยแล้วนะคะ น้อมกุศลจิตของการใส่บาตรพระสงฆ์ยามเช้านี้อำนวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนารับอานิสงส์ผลบุญ เหมือนกับว่าใส่บาตรยามเช้าด้วยตนเองค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ